มีปลาอะไรบ้างนะ เนี่ย ในปลาโผล่ขึ้นมาหน่อยสิมีอาหารปลาไหม อาหารปลาถ่ายจะขึ้นมาปึ๊บปั๊บไปเลย ดูปลาดิคะมีปลาไหมเนาะ
อืมอืม
อุ้ยนั่นไงปลาเห็นไหมคะท่านผู้ชมโอ้นั่นไงนั่นไงมาให้เห็นหน่อยละมาเห็นหน่อย
อืม
มาให้เห็นหน่อยเห็นไหมปลาเยอะเลยปลาอะไรอ่ะ ปลาสวายคะนี่เห็นแล้วนี่ปลาอะไรเอ่ย
เห็นแล้วเหรอ เออ <laughs> เต่าคนรัก
ว้ายเต่าก็มาด้วยนะคะท่านผู้ชมเต่ามาทำไมไม่มีอาหารให้กินเลยลูก ไม่มีอาหารให้มากินเลยวันเนี้ย เอาบุญมาฝากนะไปทำบุญมาบุญมาฝากนะ นี่นะคะเต่ามาแล้วนะคะได้ยินเสียงคนมันก็มาเลยเนาะ เอาปลาขึ้นมาโชว์อีกนิดหนึ่งสิลูกขึ้นมาโชว์อีกหน่อยแล้วมารับบุญด้วยกันแล้ว นั่นไงเอ้าโชว์จริงๆด้วยนั่นไง รับบุญด้วยกันนะจ๊ะรับบุญด้วยกันนะ เอาปลาขอ
นกกระยางหรือเปล่า
ใช่หงหรือนกกระยางนกกระยางมั้ง นี่นะคะสระบัวนะคะ สวยทั้งนั้นเลย
เห็นไหมเห็นพญานาคเปล่า มัน
นี่ บัวสวยๆนะคะนี่ปลาอะไรอ่ะ ปลาสวายคะนี่เห็นแล้วนี่ปลาอะไรเอ่ย
เห็นแล้วเหรอ เออ <laughs> เต่าคนรัก
ว้ายเต่าก็ไม่มีอาหารให้กินเลยลูก ไม่มีอาหารให้มากินเลยวันเนี้ย เอาบุญมาฝากนะไปทำบุญมาบุญมาฝากนะ นี่นะคะเต่ามาแล้วนะคะได้ยินเสียงคนมันก็มาเลยเนาะ เอาปลาขึ้นมาโชว์อีกนิดหนึ่งสิลูกขึ้นมาโชว์อีกหน่อยแล้วมารับบุญด้วยกันแล้ว นั่นไงเอ้าโชว์จริงๆด้วยนั่นไง รับบุญด้วยกันนะจ๊ะรับบุญด้วยกันนะ เอาปลาขอ นี่นะคะเราจะมี สระว่ายน้ำ นี่นะคะ มีจักรยานตั้งโชว์ด้วย ดอกบัวนะคะ สะพานลอยฟ้า นี่ก็จะเป็นแม่น้ำ แล้วก็มองขึ้นไปนะคะข้างไปด้านบนนะคะสวยงามทีเดียว